ทำวุ้นกะทิทำกินได้ทำขายก็ได้เช่นกันนะคะเผื่อใครอยากมีรายได้เสริมนะคะอันนี้เป็นสูตรที่น้องพี่ลักษณ์ทำขายนะคะพี่ลักษณ์ก็เลยเอามาแชร์นะคะแต่วันนี้เราจะทำวุ้นกะทิใส่ลูกตาลได้ลูกตาลมานะคะก็เลยทำใส่ลูกตาลส่วนสัดส่วนนะคะพี่ลักษณ์จะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ วุ้นเนี่ยก่อนที่เราจะเอามาตั้งไฟนะคะแช่ให้อิ่มตัวนะคะให้วุ้นเนี่ยอิ่มน้ำให้ดีก่อนนะคะเพื่อว่าเวลาเราทำเนี่ยก็จะไม่คลายน้ำนะคะประมาณ15นาทีจะคนหรือไม่คนก็ได้นะคะหลังจากนั้นเรามาตั้งไฟนะคะตั้งไฟเนี่ยกลางถึงอ่อนนะคะค่อนไปทางอ่อนแล้วก็คนตลอดเวลานะคะแล้วก็ จังหวะที่เราคนเนี่ยเราก็ดูว่าวุ้นเนี่ยละลายดีหรือยังโดยเราใช้ทัพพีหรือว่าช้อนที่เราคนเนี่ยมาดูนะคะถ้าละลายดีแล้วจะไม่มีเกล็ดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำที่เราเตรียมไว้ตามสัดส่วนนะคะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายทุกอย่างนะคะคนตลอดเวลาแล้วก็ไม่ให้เดือดมากนะคะแค่เดือดปุดๆนะคะนี่พอเราใส่เนื้อนะคะเนื้อเราจะใช้เนื้อมะพร้าวหรือเนื้ออะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราต้องการแล้วก็เติมกะทิทุกขั้นตอนนะคะไม่ให้เดือดพล่านแค่เดือดปุดๆให้เดือดตามขอบหม้อก็เป็นอันใช้ได้ถ้าเรามีแบบดอกเอาไว้ข้างบนเราก็เอาวุ้นเนี่ยใส่ในดอกก่อนเพื่อเขาจะได้เกาะตัวแล้วก็บีบมาใส่ถ้วยได้ง่ายนะคะอันนี้ใส่ถ้วยแล้วก็มาบีบดอกไว้ข้างบนนะคะอันนี้น้องพี่ลักษณ์เขาทำขายถ้วยละ10 บาทแล้วก็มีออเดอร์สั่งนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะรับรองได้กำไรดีนะคะแล้วก็กินอร่อยด้วยค่ะสัดส่วนพี่ลักษณ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะคะลองทำดูใครทำแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ